รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอร่อยช่อง
สวัสดีค่ะ
5 มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เจอกับเราสองคนแน่นอนค่ะวันนี้ขอนำเสนอธีมแบบไทยๆ
ถูกต้อง อ๋อหากินง่ายๆในสไตล์คนไทย
ถูกต้อง
คือเดินไปก็สามารถเจอแล้วก็กินได้เลยแต่ต้องอร่อยครับคุณผู้ชมครับ
ได้ เอาอย่างนี้ซอกแซกดีกว่าไปไหน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดฟังดูธรรมดา
ก็ธรรมดา
แต่ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำใสล่ะน้ำใสนะฮะเนื้อเป็ดต้มจากธรรมชาติไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้เลยเขามีทีเด็ดตรงที่ว่าเขาเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่เลยนะฮะแบบว่าขายมานานแสนนานเลยทีเดียวนะฮะร้านนี้ครับ
โอ้โห
ประภรโภชนาครับไปชิมกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงอร่อยซอกแซกสนับสนุนโดยแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส โอ้ยวันนี้ก็น่าจะได้หลายโลแล้วล่ะ โอ้ต้องมี20นะครับวันนี้เอาละครับมาถึงช่วงอร่อยซอกแซกครับคุณผู้ชมครับไม่เกี่ยวกับกล่องลังเก่านะฮะแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นมาชิมของอร่อยนะฮะแน่นอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนกรุงเกษมนะฮะและที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือตรอกจิตตะเกษมครับและร้านที่จะพาคุณผู้ชมมาชิมนะครับนั่นก็คือร้านประภรโภชนาครับคุณผู้ชมครับเขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะเดี๋ยวไปชิมกันครับกับร้านประภรโภชนาใช่เลยครับ
Believe it, man, it's all so boring. Went down to Gilman, yeah, the cops were snoring.
เอาละฮะมาถึงร้านเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับนะฮะอันนี้คือร้านประภรโภชนา
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ประภรนี่คือชื่อใครฮะคุณป้า
ชื่อคุณแม่
อุ้ยคุณแม่เลยเหรอฮะ
ค่ะ
แสดงว่าร้านเราเนี่ยมีมาหลายรุ่นละ
สามรุ่น
3 รุ่นละจุดเด่นของเราคืออะไรฮะ
ของเราต้มเป็ดน้ำใสของเราไม่ต้มพะโล้
แล้วมันมีเครื่องยาจงยาจีนอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
ใช่
และจะเห็นอันนี้ด้วยอันนี้คือเป็น
มีพวกเครื่องในหมู
เครื่องในหมู
ค่ะมีเครื่องในหมูมีหมูกรอบ
ใส่เดียวในถ้วยเดียวกันจานเดียวกันเหรอ
ค่ะ
อ่ะวันนี้จัดอะไรให้เจี๊ยบดีครับจัดมาเลย
งั้นก็ทานบะหมี่แห้งไปก่อน
ได้แล้วตบด้วยอะไร
ค่ะแล้วต่อด้วยเส้นใหญ่น้ำเพราะว่าเส้นที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น
อ่ะฮะแล้ว ทำไมครับเป็นยังไง
เส้นที่นี่จะเป็นเส้นข้าวเป็นแป้งมัน
แป้งมันใช่
ใช่ที่เป็นใสๆ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะจะได้ชิมนะฮะกี่ปีแล้วครับกับร้านประภรโภชนา
100 กว่าปีแล้วค่ะ
100 กว่าปีนะ100 กว่าปีตอนแรกตั้งอยู่ที่ไหนฮะร้านเรา
ตั้งอยู่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ได้ข่าวว่าจะย้ายไปที่อื่นอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ย้ายไปอยู่ตรงไหนบอกลูกค้าก่อนเลย
ถนนสันติภาพค่ะ
ก็ลองตามไปทานดูกันแล้วกันนะครับผมย้ายไปนะฮะแต่ร้านยังอยู่ครับอ่ะวันนี้ได้ชิมแน่นอนขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจ๊ไปรอที่โต๊ะอาหารนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
Open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes, kissing strangers.
Till I find someone I love. Kissing strangers.
อันนี้ถ้วยอะไรครับ
ถ้วยใส่น้ำจิ้มค่ะ
นะน้ำจิ้มสำหรับจิ้มทุกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะพริกค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะพริกเหลืองค่ะ
เป็นตัวนี้ ตัวเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเลือกใช้พริกเหลืองเพราะอะไรปะไม่มีกลิ่น
เพราะว่ามันจะหอมกว่า
เจี๊ยบใส่อย่างนี้เลยเจี๊ยบก็จิ้มได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะจิ้มได้เลยค่ะ
ส่วนอย่างอื่นก็คือปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บนะฮะ <coughs> เอาละลูกค้าเยอะนะต้องปล่อยคุณป้าไปรับลูกค้าครับคุณผู้ชมครับทีนี้มาปรุงกันพริกนิดหน่อยน้ำตาลทราย แดง น้ำปลา โอเค นะฮะดูจากเส้นบะหมี่นะฮะจะออกขาวๆนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็ไม่ใช่เส้นแป้ง นี่ลูกค้าก็จะเข้าตลอด เส้นหมี่เส้นเล็กๆไม่เยอะมากเกินไป ปรุงนิดหน่อยส่วนเนื้อเป็ดเนี่ยฮะไม่ได้ต้มพะโล้เป็นต้มน้ำใสแต่เป็นสูตรของเขาเอง เนื้อแน่นมาก บะหมี่นุ่มมากครับ นุ่มและหอมแนะนำนะฮะถ้าเกิดคุณมาทานเป็นน้ำก็ได้แห้งก็ได้ต่อไปอันนี้ไม่ต้องปรุงผมซดน้ำแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นเส้นใหญ่ นี่นะฮะ เส้นทำมาจากข้าว จะเป็นอย่างนี้ขาวๆ นุ่มๆหอมๆไม่มีกลิ่นของเครื่องในหมู นะฮะเขาดับคาวได้ดีมากเขาล้างสะอาดมากๆจนมาเป็นแบบนี้ถ้าเป็ดแล้วก็แนะนำครับเนื้อขาวๆแน่นๆแบบนี้นะฮะ สำหรับจานนี้นะฮะก็เป็นลวกจิ้มนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีเครื่องในนะฮะจิ้มกับนี่เลย พริกเหลือง สุดยอด เนื้อเป็ด ดูดิ มันเจ๋งมาก เนื้อเป็ดแน่นมากสดมากผมว่าทำอย่างนี้ก็ดีนะฮะมันก็จะไม่เหม็นเครื่องพะโล้ครับคุณผู้ชมครับมันก็จะได้บรรยากาศของเนื้อเป็ดแบบเต็มๆเลยนะฮะเขาเปิดทุกวันแต่ต้องรีบมาตั้งแต่8 โมงเช้าถึงบ่าย3 โมงเขาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับลูกค้าแถวนี้ก็จะรู้กันดีนะครับว่าเขาเปิดปิดกี่โมงเพราะฉะนั้นคุณมาคุณต้องมาช่วงเวลานี้เอาละฮะนี่ก็คือร้านที่ผมจะแนะนำนะครับในช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะประภรโภชนาอร่อยแน่นอนกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรที่ไม่เหมือนใครครับผม พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มระดับนานาชาติ THAIFEX World of Food Asia 2017 ที่ปีนี้ได้ขยายพื้นที่จัดงานครอบคลุม Impact เมืองทองธานีเกือบ 100,000 ตารางเมตร โดยที่ผู้ประกอบการต่างให้ความสำคัญในเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพที่กำลังเป็นที่นิยมในตลาดโลก เรามาฟังหนึ่งในผู้ประกอบการที่มาร่วมออกบูธและพูดถึงทิศทางในการวางกลยุทธ์เกี่ยวกับการส่งออกในครั้งนี้กันครับ
การที่จะไปต่างประเทศได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปด้วยนวัตกรรมที่ตอบสนองผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Product เองนะ รสชาติกลิ่นสี นวัตกรรมในเรื่องของ Innovation ทางด้าน Packaging เราก็ทำหรือเรื่อง Health Trend เราก็ทำคือทุกคนรักสุขภาพ หลาย ๆ ประเทศก็เข้าสู่ สังคมผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเบนซ์สุขภาพเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ แล้วมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เห็นความยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว เสียดายแทนคนที่พลาดจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไร ปีหน้ามากันได้ไหม และรับรองว่าทางรายการก็จะตามมาเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันอย่างแน่นอนครับ